สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราตัดหญ้าเนาะ ยังเหลือหน่วยหนึ่งเนาะบ่แล้วยังเหลือหน่วยเดียวเองนะ ตัวนี้นี่ตัวนี้มันเสียแล้วเนาะลูกปืนลูกปืนอาจจะแตก บ่มีแห้งเลยแต่เครื่องนี่เร่งจนจนจ้ำนะเครื่อง เร่งจนจ้ำแต่ตัวนี้นี่หมุนแบบบ่มีแห้งเลยเนาะตัวนี้ตัดหญ้าบ่ขาดเลย ตัดหญ้าบ่ขาดเลยนะตอนนี้เฮากา ได้ให้พ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นไปเอาหัวตัวนี้มาใหม่เนาะ พอดีว่าเฮาได้สั่งมากับเฒ่าแก่เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะพอเฮาฮู้แล้วอาการมันต่างแล้ว ก็เลยว่าต้องสั่งมาไว้เพื่อเพราะมันเป็นแบบนี้แหละถ้ามันเป็นแบบนี้ปั๊บถ้าเฮาบ่สั่งมาหั่น เพื่อเฒ่าแก่สิมาส่งก็อีก สี่ห้า วันแบบนี้ เหตุผลที่เพิ่นมาส่ง สี่ห้า วันบางทีเพิ่นก็มีเวียกหลายนะจำเป็นของเพิ่นเนาะไปนั่นไปนี่ เฮาก็เลยว่าเออตอนมีอัน โอกาสแล้วก็เลยว่าสั่งไว้มาเลยดีกว่า พอเวลามันเพแบบนี้แล้วนี่เปลี่ยน เมื่อวานนี้ก็เปลี่ยนขาดเนาะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้พ่อใหญ่ปรากฏเปลี่ยนขาดใหม่ขาดก็เฮาสั่งมาพร้อมๆกันกับตัวนี้แหละ สำคัญหลักๆเลยในการตัดหญ้ามันจะมีอยู่สองอย่างเนาะ เครื่องนี่นะ หนึ่ง สองขาด ขาดกับตัวนี้สำคัญสุดๆเลย เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิแตกเวลาใดนะ บ่คือพวกสายน้ำมันเด้สายน้ำมันนี่เฮายังสิเบิ่งได้แม่นบ่เนาะเฮายังสิเบิ่งได้เพราะมันอยู่ภายนอกนะว่ามันสิแตกตอนใดว่ามันแตกยังหรือบ่แตกแบบนี้นะ อันนี้เฮาบ่ได้ทำความสะอาดอยู่เนาะน้ำมันมันเหี่ยเปื้อนเบิด อันนี้เครื่องซื้อมานี่ประมาณ สองปีได้แล้วมั้งเข้าสองปีแล้วเนาะเครื่องตัวนี้ ใช้ดีทนทานอยู่ทนทานเด้อ แห้ง ดีกว่าเครื่องอันที่ใช้น้ำมันเครื่องอยู่เนาะ อันนี้แบบมันใส่น้ำมันป่นแห้งดีตัดได้ใจดีถือใจเลยนะ ตอนนี้ก็พ่อใหญ่เพิ่นยังไปเอาของอยู่เนาะเดี๋ยวสิมาเปลี่ยนใหม่ ตัดเลยเรียบร้อยก็ดูดีอยู่บัดนี้ลูกบ้านก็สิกล้ามาเล่นอยู่ปกติถ้าหญ้ายาวในลูกบ้านก็สิบ่ค่อยมาเล่น ลูกบ้านก็สิย้านนะย้านงู อันนี้ดีสุดเลย ตัดให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะตอนพ่อใหญ่เอาหัวตัวใหม่มาเบิ่งว่ามันสิใช้กันได้บ่ แต่ตามที่สั่งนี่ก็เป๊ะๆตลอดนะแต่ว่ารอบนี้เฮา สั่งมาแล้วเฮาบ่ได้เอามา อันนี้กัน บ่ได้เอามาลองเบิ่งตอนที่แกอยู่เฮาก็เลยว่าสั่งมาแล้วก็คือจบแบบบ่ได้อันนี้เลย แต่ละเทื่อเฮาสั่งมาปั๊บเฮาก็สิเอามาลองซุบสินี่เบิ่งว่ามันเข้ากันบ่มีบางครั้งครั้งหนึ่งนะที่เราซื้อมามันบ่เข้ากันเนาะ มันบ่ถึงตัวนี้มันสั้นเกินคอตัวนี้มันสั้นพอมันใส่แล้วมันบ่ถึงอันนั้นแกนมันเนาะ มันก็เลยใช้งานบ่ได้ก็เลยส่งให้เฒ่าแก่มารับอีกรอบหนึงก็เฒ่าแก่ก็วิ่งสองสามรอบเลยรอบนั้น ย้อนว่าสั่งหัวนี่มาบ่ถูก อากาศยามบ่ายๆก็ดีดีเนาะคนกวาดก็กวาดด้วยไม้เรียบแล้ว แล้วแล้วเรียบร้อย ส่วนเฮาก็ยัง เก็บหญ้ากวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยจุดนี้เนาะ เหลือก็เก็บเข้าถุงแล้วก็เอาไปถิ่มอากาศดีคือเก่า มืดพ้นเนาะ
เช่นหม้อนี่บักใหญ่นี่
เอามาเบิ่งกันเนาะ หันออกโอ้ลืมเอากระแจตัวนี้มาอีกเรียบร้อย คีมล็อก คีมโคมา
ต้องได้ต่อหม้อนี่แม่นบ่
ขันออกเออหันออกหันออกนี่ ก็เอาตัวนี้ออกนี่เอาตัวนี้มาใส่ เป็นอะไรบ้าง
มีหลายขั้นตอน
อ๋อ มาให้ต่อเอาตัวนี้ มาต่อไปได้เลย มันไปแทบมาให้เขาเลย เอาหันไป เพื่อสิได้ เบิ่งเบิ่งยี่ห้อมันเชียง ฮะ
เนาะ
บ่ถึกมันต้องน้อยสุด ถือบ่ ถือซื้อเด้
คนนี้ก็โดนนอนใหญ่
หัวเกียร์เก่าเก่าคูณสิบห้าสีเงิน โอ้สีน้ำเงินดอกเขาเอิ้นสีอัน ราคาเนี่ยบ่ต่ำได้สี่ห้าร้อย ราคาน่าจะประมาณสี่ห้าร้อยบาท แพงเติบเลย
บ่ฮอด
ฮอถ้าสันลาสลาบ่ถึงแต่เขาซื้อในร้านค้าทั่วไปอันฮอดเลย
อยู่บ้านเขาก็ยังบ่ฮอดของจีนเด้
ฮะ
อยู่ของไทยนี่
จะบ่เชื่อจะลองถามดูขอยถามมันเขาละซื้อในร้านค้าธรรมดาแพง
เก้าสิบ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบพันกีบ
อ๋อร้อยกว่าบาท
ประมาณนั้นนะร้อย
ถ้าอยู่ลาวนี่ร้อยกว่าบาทพญาปรากฏบอก
โอ้ตัวนี้ลุยตัวนั้นลุยบ่เจ้า
โอ้โห ไผใส่ลาวได้นี่
ยังดีเลย
บ่ยังดีอยู่ อย่าเอามือมาปาดได้งานเขาได้
โอ้ตัวนี้บ่จักลุย ขยันหัวจัก
ตัวได้หลุดเอาเบิ่ง
ว่ามันดังกรอดกรอดจะว่าเอาขยันตัวนี้
ก็ตัวนั้นแหละ
แห่เสียจะได้นี่แล้วเลยเด้
แหะหันออกเอาใส่โลดฮะ
เอาขามาดี
เอาเขาโลดใส่ผ้าก็ได้เมื่อเอาผ้าพร้อม
นี่มันก็สิมีหยังเข้าแล้วแน่น
แหะก็เขารู้ชี้นี่เรือมเลยวะ ป้าเรือมาเลย ได้ปะ
โอ้มีน็อตจับสองข้าง
หันน็อตออกเออ
ต้องทิ่มข้างหนึ่ง
กระทิมมาแล้วอันนี้ของมันมีจะขาง
ขีดข้างเดียว
ซอง ของมันซอง
ใช้สอง
โอ้มีขางเดียวเนาะ
ยังน็อตน็อตเติมรีมอีกข้างเดียว
ซองโต มันเติมคือซื่อๆนั่น มันเด็ดมาซื่อๆนั่นของเทียม แต่คือใหญ่กว่าบ่
เจาะอีกก็ได้เลย
บ่เจาะนะ ตัดออกก็ได้เฮ้ยบางครั้งเห็นผู้ใหญ่น่ะตัดตัดไปตัดมาทิ่มตีบัน เสียตีเอาที่สิเฮ็ดอันนี้รุ่นของมันนี่นี่ เห็นได้รุ่นของมันนี่ นี่เบิ่งตัวนี้ชื่อ
โอ้นี่ก็มีคือกันนี่
ฮะ
นี่เด้หูเก่ามัน
เออแต่มึงบ่ได้ใช้
ยี่ห้อเดียวเออ
มันมีหูของมันมันจ่อให้สำนีก็ใช้สำนั้นแหละ อันนี้เจ้าหูมันให้ ปล่อยให้ล่มเขาก็ได้เจาะให้ล่มเขา
ปล่อยไว้ก่อนบ่
แต่ว่าเรือมันรีวะเนาะ
เอาตัวใหม่ บ่
ปกติเราซื้อมาบ่เรือมปานนี้นะตัวใหม่ก็ได้
บ่
ฮะ
บ่หันอันนี้ออกก่อนบ่
เฮาก็หันออกนี่หันโลดนี่เอานั่นใส่นี่นี่เอามือหันเอา
ได้บ่เอา
ได้แล้วเอามือหันโลดเอานั่นเขา อันนี้เป็นครั้งแรกของพ่อใหญ่เพิ่นนี่ได้เปลี่ยนใหม่หัวใหม่แต่ว่าตู้เก่า <laughs> นี่เปลี่ยนใหม่เอามาเบิ่งเบิ่งว่ามันจะเป็นอะไรเปลี่ยนใหม่ ตัวตัวนี้เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นไปเฮ็ดเป็นการบ้านนี่เดี๋ยวเพิ่นซ่อมได้นะนี่ อันนี้เพิ่นซ่อมได้เพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะเปลี่ยนได้บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าใช้งานไม่ได้
ซ่อมบ่ได้แล้วยอมเลยหัว
หันได้ยอมเพิ่นเนาะขนาดก็เอาไปให้ช่างช่างยังบอกยอมมีแต่เปลี่ยนใหม่เลย
คันหัวตัวนี้คันเปลี่ยนแบบว่าในตู้ในที่พวกอันนี้นี่ได้
ยอมเลยเนาะบ่ได้บ่ได้
นี่มันมาง่ายนี่แต่บ่มีบ่อนหันนี่ โอ้กระแจก็บ่ได้ถือมา
ลืมเอาอันนั้นมาเนาะ
เจ้าสิหันอันนี้ออกนะข่อยยกจ้ะ
การนั่นแหล้ว
เจ้าสิหัน
มันต้องใส่กระแจนะผม
ต้องใส่กระแจพู้
อืม
ไปอีกเจ้าจะสิเอาหยัง
พุ่นไปเฮือนบ้างหันบ่ต้องปั่นไปใกล้ดอกให้เราหันให้แล้วก็ยืมกระแจเรามาหันเห็นเรานั่งอยู่ตัว เรานั่งในประจำก็ยืมแล้วดีกว่าปั่นไปพุ่น
บ่ บ่หัน
ญาติช่างพี่อันนี้หันนี่แน่แล้วก็ยืมอันนี้นำกระแจเลื่อนกระแจเลื่อนบอกแล้วพี่ยืมกระแจเลื่อนแน่สิหันอันนี้ เราให้อยู่แล้วเอากระแจเลื่อนแล้วจมมาง่าย
โอ้ตัวนี้คือยากจังเลย
เห็นได้ไหม เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนแล้วนะพ่อพี่น้องอันนี้บ่ส่งแล้วนี่พ่อใหญ่ปรากฏลืมกระแจ ตอนนี้พ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นได้มาแล้วนี่กระแจช่องโตเลย ดีแต่ว่ามีอัน อีช่างล่ะกระแจเนาะ ถ้าบ่มีงานเขาใช้มือมุน <laughs>
เอา
ใส่ใส่
เอาตัวนี้ออก
เออใส่ตัวนั้น
เอาตัวใดใส่
นี่ตัวนี้คือบ่ใส่ห้อง
เอาบ่ทันมีอันนี้
นี่ของมันของมันมีสำนีบ่
อืม
เออใส่ห้องอีกล็อกหนึ่งล็อกแขมันนะเออใส่บัด
ใส่จะได้นี่ออกบ่ทัน
นี่เอาออกตัวนี้
มันคือหันออก
ปะตัวนั้น เออได้แล้วเอาปะใส่ เอาตัวนี้ออก
หันจะได้ หันคือกันบ่
เออ ทำมาได้เอาเงินนี่เอาไปกวดให้เราเด้อ หันหลังนั้นที่ขวตัด ร้อยหนึ่งเอา
เราให้บ่
เออ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวให้หมูไปตัดหญ้าให้ปืดปืดปืดหน้าบ้านหน่อยเดียวหนึ่ง จังไปกวาด ยังหญ้าหน้าบ้านหน่อยเดียวหนึ่งดอก
โอ้โหมันเถื่อ
พอได้เงินซื้อน้ำ
บ่ได้พอนี่เนาะ
ได้
เอาเบิ่งจ้ะคมเบิ่ง สิเหยียบ ตะเอาเนาะ
อืมใส่ไป
หือเฮ็ดไปดูดูดีๆ
ดีอยู่นี่ ดีที่ซื้อมา สิกลัวไว้เห็นบ่ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะเบิ่งเองเด้อจะตัดเด้อ รอบหน้าเด้อ
อะไรอย่างเงี้ย
ว่าลูกปืนมันสิแตกหรือบ่แตกจะเบิ่งเอง แบบนี้แหละซื้อมาสิกลัวนี่ ก็ดีอย่าง คำสั่นรอถ้าแกยาวนี่นี่ ยาวเลยแล้วนี่ รับงานจอบก็บ่ได้อีกบัดนี้เพื่อแต่แกสิมาส่งยามใด อันนี้รับได้สบายบาด <laughs>
สบายมากครับ
เสียแต่ตัวนั้นแหละ
ก็
พอ พอแล้ว
แม่นโพดบ่ได้แล้ว
เออ บัดนี้ความแห้งบ่ตรงหัวหันเด้ ฮู้ จนบ่ไปเลยว่ะ
อ้าวความแห้งบ่ต้องห่วง
บ่ฮู้เลย <laughs> คงมันละมั้งนี่หันได้ไปอยู่อยู่ ไปแต่มันเข้าหลอกมันลองลองเอากระแจหันเบิ่ง
โอ้เจ้ากันนักเนาะก็คอยกันแม่แม่งนี่ขาดเมียนมันจะไปจังได๋
มันเป็นจังได โอ้เจ้าพ่อว่าดอก
ก็สิว่าตลกอยู่แล้วนี่เด้
เอาเลขขาดไว้คนนี้มันสิมุนมัน
เพื่อเล็กกันนะจ๊ะ
บ่ฮักดอกเกือบแล้ว
เตะหัวนำเนาะ ต้องหั่นก่อนได้เลย
หันหันหัน ใส่ไปโลด
โอ้ลืมใส่
อันนี้หันคายเอาไว้คายนี่นี่คายได้นี่ซื้อมาก็บ่มีประโยชน์เลยมันเบิด
โอ้ที่เหลืองกายตลอด
มันเบิดในใส่แล้ว
และอันที่
มันใส่บ่ได้เลยนี่มีแต่คายเลย มันเบิดทิ่มเลยนะ ใส่
นี่
หรือว่าจะเอาไปซ้อมบ่ เอามือใส่อยู่บ้านบ่ สิได้แต่นี่แหล้วยังใหม่เลยเนาะ อันนี้ก็เอาไว้ใส่อันนั้นของเฮาก็มีอยู่เด้ในใบนั้นมันแต่ว่าเก็บไว้เนาะตัวนี้มันคือนาเนาะ เอาไว้ใส่ใบเล็กนะ หันแน่นๆได้ นี่ตัวนี้ลุมคือบ่หันอีกตัวลุมตัวนี้มันบ่มีหูหันสังขางนี่
ให้มันนิ่มเนาะ
ตัวลุมได้หันแล้วบ่ ตัวลุมยัง พอแล้ว เดี๋ยวมันโฉดเด้เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่บ่ได้มีหูอีนี่นี่ ใกล้สิแล้วแล้ว เพื่อสิแล้วนี่ผู้ที่ชี้มุ
โอ้ได้นะหอนเนาะสองบาทแปะกันมันพิน เสื้อคนเขาย่ำบ่พินครับ
แต่ก็แลดลายเลยว่าไผว่าใส่อันนี้กระบี่ลายลีโล
เอามาใส่เบิ่งนี่
ปกติเขาตัดแต่เถื่อบ่ลายปานนี้ขอเอาถอดออกนะอันนี้ลายลี
เดี๋ยวเขาโป้มซั่น
บ่
อืมหันน็อตเข้าไป
เท่าแก่เราว่าเราว่าใส่แม่นบ่เราว่า
อืม
เฉพาะว่าเห็นแต่ละรอมันเครื่องที่ตกตัดตะกี้บ่มีนะ
เขาใส่มาให้แน่นั่นแหละมันแตกแล้วมันก็ปีดออกบัด
โอ
ตัด้ยาวมันแตก
น่าสิแม่นอยู่นี่
อืม
ปกติมันบ่ลายปานนี้มันบ่อันนี้ปานนี้มันสิแห้งเลยคือของแต่ละเก่ามัน ใช้บัด
แม่งอันนี้ก็พ่อแม่งอันนี้ติด
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกในคลิปหน้านี่เสร็จแล้วเรียบร้อยใช้งานได้บัด
สิได้หรือบ่แล้วแต่ว่าเบิ่งคลิปต่อไป
ได้แล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนตัดหญ้าเนาะ